อะไร
พี่คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
หืม อะไรนะ
คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
Hey, does my shirt smell weird?
ไม่ อะไร
อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็นถ้าเหม็นอาจจะได้กลิ่น
เหรอ
อืม
ไหนไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
ป๊อปปากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็น เห็นเอาน้ำหอมไหม
พี่คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
หืม อะไรนะ
คิดว่าเสื้อผมเหม็นปะ
ไม่ อะไร
อ่ะลองดมเสื้อผมเดิมลองดมเสื้อผมหน่อย
ไม่เหม็นถ้าเหม็นอาจจะได้กลิ่น
เหรอ
อืม
ไหนไหนลองดมหน่อยลองดมหน่อย
ป๊อปปากของมาให้
ลองดมหน่อยลองดมหน่อย
บอกว่าไม่เหม็น เห็นเอาน้ำหอมไหม